ไม่ออกว่ะ
เอออีกเอ็มบนดับบนไอ้ตึกกลางดิบตัวนึงนะ
มาแล้วโดนกูแน่ เฮ้ย Dmr ตัวเอสอยู่อ่ะจะลงมาป่ะจะลงรอ
ลงแล้ว
โดดมาหากูทำไมไอ้
ไปแล้วมันถึงจะไว้เหี้ยโคตรนานเลย
กูกำลังโดของอ่ะดอกให้ไกลๆโดง่ายๆอ่ะดอกไกล
ๆรอบนี้ไอ้ภูมิได้แล้ว ว่าแล้วไอ้ภูมิได้
ยังวะเซตยังเปาะเลยเนี่ยเซตยังแพง
ไม่มีตัวไหนตายเลย
ทำไมกูยิงไก่ไม่ตายวะ
มึงออกมาดิมึงออกมาดิวัดมึงทำอะไร
เป็นเล่นของกันหมดตีเลยผม
ไม่ได้อ่ะมันรับถึกกว่าอีกมั้งน่ะไม่รู้ดิ
มันรับถึกกว่า
ให้ยาก่อนเดี๋ยวให้เดี๋ยวได้ควายตามหลัง
เมื่อกี้เจอโนวัดสุดแล้วนะ
นี่อ่ะนี่เอา
ลูกสอง
ไป
ภูมิไม่
ดูเกมบอสทำไมมันชุดเดียวชุดเดียวชุดเดียว
ภูมิยิงเหมือนตัวเมื่อวานมันก็ไม่จบมันก็แป๊บเดียวแล้วไอ้ภูมิ
เฮ้ย
จบนะจบนะ บอกพอแล้วเปล่า
แต่นายรู้ไหมว่านายโดดโซนอะ เขาไม่ได้กลัวมึงเขาไม่มีเซตที่มึงเซตเล่นอะแบบเซตเป็นขยะ
อีกรอบนึงเสียงเหมือนแปดเลย
ไปดิไปมึงดิไป เซตไม่มีราคาเล่นเสียเวลา
แปนเหรอแปนเหรอแปนเหรอ รออะไรอ่ะ พ่อมันน้องกูพกความมั่นใจมาเต็มถัง กูเก่งเท่เลยเหี้ย กูชอบได้คน พกความมั่นใจมาเต็มถังเนี่ยเอ้า
ชุดเดียวนี่ไง
เฮ้ยกูชี้เจ็บ
เดี๋ยวจะเจ็บโน่มุมซ้ายด้วยนี่หว่า ไอ้นี่เล่นสเต็ปไอ้โน่นะมุมซ้าย
เออโน่มันโน่มุมซ้ายเหมือนกันเนี่ย หวังดี
ใจดี
หวังดีตลอด
ดีมาส่งเส้นมึงอะ
มาโน่ กูมา
ผมมาเล็ด
ไอ้คนแจกของดีๆอย่างกูนานๆจะมาที
กูเลยมันขาย
เออแจกไม่หยุดเลย
จริงแจกอะไรนักหนา ขอดิ ยี่แบงค์อีควาย
กูยังไม่รีเลยเพื่อน
มึงจะแจ้งกูเหรอบอก
ผมต้องรู้
มันให้เป็นกำลังใจมันให้เป็นกำลังใจกำลังใจ
อะไรโน่ชุดสองโน่ก็เล่นอย่างนี้ตลอด
เว้ย
อะไรอ่ะ
โน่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 
มาละมาละ
เฮ้ยบูแตกลง
เวลาตายมันตายง่ายอย่าง
ไอ้ เข้ามาเทียสดิหนึ่งหนึ่งไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งไปหนึ่งรีบเข้ามาเทียสก่อนเข้าเทียสก่อน เออเนี่ย
โอ้โหยิงกูอย่างแรงอ่ะ
ก็ไม่ดันเหี้ยตุ๊ดเด้
งั้นเพิ่งคุยกับกัส
ชนอยู่บอกขายชนอยู่
มึงไม่ดีใช่ปะ
อย่ามันมีของนะ
เฮ้ยมันจะพาออกว่ะไปกลางอะ
ยึดเลย
ไปแตกวะ
เดี๋ยวเพื่อนมายัดกู
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยบักกี้บัสไป ไอ้สัตว์นี่เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ดีอาร์ดิบัสเอ้ยลีไม่ใช่หรอลีหรือดีมา
เออเอาแม่งเลย
เจ้าของมาสับอ่ะ
ขึ้นปะ
อยู่ข้างบนจะโดดละ
ตัว
เก็บตัวไว้ครับพี่มีหัวเยอะหัวมาดาราขาว
ตัวมันนะไปอยู่ไหนหมดวะ
ไม่กลัวมีไปอัดเอาปะ
สวยเยอะแล้วเยอะ
ลำโพงลำโพง
เล่น150เล่นแป๊บเดียว
วัดโรยวัดยิงดีตัวไอ้เตี้ย วัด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 หมดช่วยกูด้วย
ไปสาม